มากินอาหารเวียดนามกันถึงดงกลางจังหวัดพิจิตรนะคะ วันนี้รถอยากกินอาหารเวียดนามมากก็เลยมาที่ร้านนี้ร้านประจำนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ตำบลดงกลางนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะ
ตำ
จะอยู่ตรงข้ามอบต.ดงกลางเลยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากอำเภอเท่าไหร่นะคะมีอาหารเวียดนามนะคะ
มี
แล้วก็จะมีอาหารไทยนะคะ อาหารอีสานนะคะวันนี้โรสสั่งเป็นอาหารเวียดนามมานะคะ เพราะว่าอยากกินมากนะคะ ก็จะมีก๋วยจั๊บยวนนะคะ หมูย่างใบชะพูนะคะ
ปากหม้อยวนหมูกับกุ้งนะคะ
แล้วก็แหนมเนืองนะคะวันนี้มากินกัน2คนก็เลยได้น้อยหน่อยนะคะ
วัน กิน
แต่อร่อยมากนะคะ ใครที่อยากกินอาหารเวียดนามไม่รู้จะไปกินร้านไหนดีนะคะโรสแนะนำร้านนี้เลยอีกหนึ่งร้านอาหารเวียดนามนะคะ
ไม่
ในจังหวัดพิจิตรนะคะ หรือว่ามีร้านอื่นก็แนะนำบอกกันหน่อยนะคะ พอดีว่าเพิ่งมาอยู่พิจิตรนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีร้านไหนบ้างนะคะ แต่ร้านนี้ก็คืออร่อยเลยค่ะ สมกับที่ขับรถมาไกลถึงดงกลางนะคะ แต่จริงๆก็ไม่ได้ไกลมากหรอกเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้และอยากกินอาหารเวียดนามก็อย่าลืมเซฟเก็บไว้นะคะ
ถ้าใครจะพาครอบครัวมานะคะ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ มากันเยอะๆนะคะ กินกันเยอะๆได้สั่งหลายๆเมนูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โรสด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะพาไปกินที่ไหนบ้าง หรือมีร้านไหนแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย